แต่หน้ากากอนามัยไม่มีครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เพชร
ขา
สั้นแต่ไม่แบตเตอเลี่ยน
ไม่แบตเตอเลี่ยนเราใช้กรรไกรตัดเหมือนแบตเตอเลี่ยนได้เลย
นั่นแหละหนูรอ
คือให้มันดูอันเนี้ยอารมณ์เหมือนสาวหรืออารมณ์ดูเท่ เอาอารมณ์สวยหรืออารมณ์เท่
เท่ เท่เท่
ถ้าเท่เนี่ยเหมือนผู้จัดการส่งมานะลูก
ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมีเพิ่มเติม แต่รักจะน้อยลงไปเธอรู้ไหมพี่อินเนี่ยบูโดกันนะเธอใช้ชีวิตวัยรุ่นมากับฉันเลย ช่วงที่ฉันเป็นวัยรุ่น ฉันสนิทกับเขามากตอนที่เขาอยู่ในทีวีเวลาฉันร้องเวลาเขาร้องเพลงฉันร้องตามตลอดเลยเธอเอ้ยใครจะเชื่อศิลปินที่ฉันชื่นชอบวันนี้จะไปเป็นลูกค้า แล้วเขาจะมา makeover ที่ร้านด้วยเธอ เราดูผมเขาสิ ฟอกมาเธอเอ้ยฟอกมาไม่พอนะเธอแล้วแกดัด dreadlock มาด้วยดูผมเนี่ยผมแกน่าจะเคยหนามาก และเคยหนาจริงๆ แล้ววันนี้เราตัดกรอบ undercut เสร็จนะ เกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะพอปล่อยผมด้านบนมาผมด้านบนไม่มีค่ะเธอเราฟอกก่อนแล้วกันนะเราก็มาแต่งจัดแต่งทรงทีหลัง
ลงมาให้เลย
เป็นกำลังใจให้ฉันและเป็นกำลังใจให้พี่อินนะคะ
เฝ้าหนักมากลูกค้าคนอื่นก็ไม่เห็นเฝ้าอย่างนี้เลย
ที่จะ ทำทรงผมออกมาได้ดีจะบอกว่าพี่เขา friendly น่ารักมากประทับใจและรักรักรักนะคะฝากผลงานพี่อินด้วยนะคะ
ปกติหลบอยู่ในครัวป่านนี้ในครัวเต็มไปหมดละ
บูโดกันนะคะ
แม่ซอยเก่งว่ะ
ยัง
เพิ่งข้างหูเอง
เมื่อไรกลางหู เล่นไปพอฟอกแล้วมันดีเลยเนาะ
โอ้แม่แล้วซอยแล้วแบบข้างนี้แบบไม่ได้ดูแบบอ้วนเป็นแผ่นแท่งๆอ่ะ
ละครมาก
อ้าวจริง ถ้าชอบก็คือชอบเลยถ้าไม่ชอบคือนิ่งไปเลยนะ
เหงาๆก็แวะมา หน้าขาว
เอี้ยเทาในฝันกูเลย เฟม มันเป็นเทาในฝัน
พี่กุ้งขอโทษ
เออ เป็นนักร้องเลยกู
เออเป็นนักร้องเลย
เออ
ปกติไม่ใช่ใช่ไหมครับ
เออ เป็นนักร้องเลยอ่ะ หัวเราะอะไรซอยไปหัวเราะอะไร
อันนี้ธีมอะไรนะรู้ไหมคะ ดาราเอวี
หยิกนม
นี่ธีมดาราเอวี นี่เรายกขึ้นมาอีกเพราะว่าเขาจะได้เป็นนักร้อง
แต่พ่อโอเคใช่ไหม
แล้วแต่เลย
ไม่รู้ แต่กูชอบจบ
เออ ถ้าถามแล้วไม่อวยจะขึ้นเป็น20,000ชอบไหมคะวันนี้
ชอบมากค่ะ
ดูไม่ออกเลย ดูไม่ออกเลย
ก็ดีดีดี
แล้วก็ข้างหลังเอาให้ผัว นะคะข้างหลังให้ผัวเพราะว่าไม่ไถขึ้นเห็นได้ยังคะ
เห็นครับ
เห็นไหมให้ผัว
ให้ตัวเอง
เออข้างๆให้ตัวเองอันเนี้ยดิฉันเองเพราะไอ้ทรงมันมาอย่างนี้แต่ดิฉันรู้สึก มันจะเป็นเหมือนทรงเกลื่อนๆทั่วไปอ่ะ
แต่ดีใจนั่นแหละที่ผมไม่ไปข้างหลังแล้ว
เออเนี่ยนะหัวทุยอาจจะดู
คุยแล้ว
เอียงข้างเข้าบ้าน
นะ เออ นะ
โอ้แม่ ได้ เกือบแล้วนะ
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้า ไม่ต้องหาถ้อยคำหวานๆอย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่
ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่า